สุดยอดครับพี่สุดยอด โอ้โหสุดๆครับยาวหนัก
ผมกำลังคิดว่า
ไม่มี
โอ้โหพลิ้วพลิ้ว สนามหลวงแล้ว
พี่น้องชาวจักรยานพี่น้องทุกท่านครับท่านที่เดินทางมานะครับ ทุกท่านขอ
นครนะคะกำลังจะเดินทางมาถึงแล้วหรือว่าตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะคะแต่ว่ารอเตรียมความพร้อมอยู่นะคะมาค่ะเชิญนะคะ
Nice to meet you.
Nice to meet you. Ever met you before?
เอาละครับเชิญเลยนะครับสำหรับท่านพี่น้องชาวจักรยานนะครับชาว Bangkok Car Free ทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับขอเรียนเชิญไปตั้งขบวนได้เลยนะครับหัวก่อนท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครทุกท่านขอเสียงปรบมือจากชาว Bangkok Car Free Day ต้อนรับท่านด้วยนะครั
ขอเสียงปรบมือ
บ และส่งมอบเวทีต่อนะครับให้กับทางด้านพิธีกรอีกสองท่านนะครับคุณเจฟฟี่นะครับกับคุณนินานะครับเดี๋ยวเราสองคนจะไปเตรียมตัวในการเดินทางไปกับท่านด้วยจากสนามหลวงไปเส้นชัยที่ถนน
ถนนสีลม
สีล ม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกว่าจะเจอกันโอ้ยคนเยอะชิบเป๋ง
นี่ติดไฟกี่อันเนี่ยจะจะทำอะไรเนี่ยเป็นสปอตไลท์เหรอ
ไม่ได้เราต้องเต็มที่
อ่ะแล้วเพื่อนพี่อยู่ไหนอ่ะ
เพื่อนพี่อยู่ไหนไอ้ตาหนีเหรอ
อ่า
สงสัยเมียไม่ให้มาว่ะ
ไม่แล้วแล้วเพื่อนพี่ที่จะมาด้วยอ่ะ
ไม่เจอเลย โทรศัพท์ยังโทรแทบจะไม่ค่อยได้อ่ะ เออ
ผมโทรหาพี่บอลพี่บอลก็ไม่รับ
ไม่ได้ยินหรอกเสียงดัง อันนี้ได้ยินเปิดไอ้นี่ speakerphone อยู่ตรงนี้ แล้วอันนี้เจ๋งว่ะ โอ้โหสบายเลยอันนี้
ลองเด็กขี่ครับ
ให้เด็กขี่ให้
อ่าลองเด็กขี่
<laughs>
ปั่นเร็วมากนะเดี๋ยวตามไม่ทัน
อะจ้าจ้าจ้า
ไม่บอกว่าจะปั่นเร็วมากเดี๋ยวผมตามไม่ทัน
จัดเต็มเนี่ยเสือภูเขาแนวโอ้โหเป็นไง เกียร์ใหม่
นุ่มอ่ะนุ่มๆ
โอ้โหจัดเต็มแหลกเลิกครบ
ขอที่ปล่อยนี้ถึงพรุ่งนี้เลยนะ
<laughs> เกียร์ซ้าย อ๋อโอเคยังดี
เอาไม่เอารีโมทไปที่มือเหรอ
ไม่มีเลยนี่ถ่ายรูปนี่ไง บนหัวกระบาล
ยืนไม่ได้ยืนแล้วจะล้ม
นี่ไงเมลอ่ะ
ผมมายืนได้แต่หมายถึงว่าปั่นแล้วไม่ได้
<laughs> สว่างดี เมื่อเมื่อเช้าปั่นมามืด กดแม่งมิด สว่างจ้าเลย โอ้ยแรงดีนะ ดูเด็กขาไม่ถึงอ่ะ สุดยอด <laughs> ไม่ธรรมดาจริง สุดๆ
ขึ้นเลย
โอ้
ขึ้นสะพานซอยขาเมื่อยเลยอะ
ขึ้นโยกขึ้นโยก โอ
โดน้เกี่ยวเมื่อกี้
ยดาวฮอนเสียงดังเลย
เมื่อกี้โดนเกี่ยว
เกี่ยวกับใครวะ
เขาขึ้นไม่ไหวนะ
เอาเหรอ
เขาจะเกี่ยวผมหน่อย
เห็นต้องหนี นะถ้าขึ้นโยกได้มิวไม่ค่อยมีไม่ต้องใช้แรงเยอะ
ชอบใช้แรง
ใช้แรงหมดแรงก่อนเนี่ย ที่หนึ่งปั่นกี่รอบปะเนี่ย
ฮะ
อาทิตย์หนึ่งปั่นกี่รอบ
แล้วแต่ ตารางเวรตารางกรรม
<laughs>
ถ้าผมไม่อยากที่นันนะ ผมปั่นทุกวันตอนเย็นอ่ะ
ไม่ได้กลับบ้านง่ายนี่แล้วหกโมงกว่าแล้ว
โอ้โหผมเอาขึ้นรถไงปั่นสนามกีฬาไงถ้าผมเลิกหกโมงที่นันเงี้ย
ไม่ได้อะ ระวังหลุมครับระวังหลุม
ขึ้นอีกสะพานไหมไม่ขึ้นแล้วนี่
ไม่ขึ้นออกซ้าย
เสียงมาเลย
ดาวฮอนคันหน้าสวยดีอ่ะ เรียงสายเบรกซะสวยเลย
ลองติด
เออ